สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เสถียรทุเรียนอินทรีย์นะครับผม มื้อวานนะครับ มื้อวานผมก็ได้ไปเอาดินมากลบเหง้าทุเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ หลังจากที่ได้ใส่ปุ๋ยหมักเข้าไปนะครับ การเจริญเติบโตของเขานะครับ ก็เริ่มที่จะเห็นนะครับผม มียอดอ่อนๆ ขึ้นมาหลายนะครับ นี่ครับ ใส่ปุ๋ยหมักบำรุงดินนะครับผม บำรุงดินให้มันดีนะครับ พี่น้องก็สิว่า คือถ่ายแต่ทุเรียนต้นเดียวแท้ อิหยังเนาะ คือถ่ายแต่ต้นเก่าแท้ติ คือจั่งซี้นะครับ คือทุเรียนผมปลูกอยู่นี่ มันบ่ได้ปลูกเป็นสวนเป็นไร่นะครับเนาะ ผมปลูกอยู่หกต้นนะครับผม ผมก็เลยอยากถ่ายให้เห็นนะครับ ต้นที่มันมีการเจริญเติบโตนะครับ ผมก็อยากถ่ายให้พี่น้องเห็นไปนำกันเรื่อยๆ นะครับผม ลุ้นไปพร้อมๆ กันนะครับ กับผมนะครับผม ผมก็ลุ้นคือกันว่าจะรอดหรือจะร่วงจั่งซี้นะ <laughs> เบิ่งพร้อมกันนะครับเนาะ นะครับ สำหรับปุ๋ยหมักของผมนะครับ ผมก็ขี้งัวสองสอบนะครับ แล้วก็ฮำอีกสอบหนึ่ง หมักนะครับผม หมักเป็นเวลาเดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็มานำมาใส่นะครับผม กับต้นทุเรียนนะครับ ใส่ 3 เดือนเทื่อหนึ่งนะครับ สลับกันกับมูลไส้เดือนนะครับผม ครับ หว่านเข้าไป เฮาก็บำรุงดินเนาะพี่น้องเนาะ ผมจะเน้นทางดินนะครับ ผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่า ผมจะเน้นทางดินหลายกว่าทางใบนะครับ ผมจะเฮ็ดให้ดินดีนะครับ นี่ครับ ดินอันนี้ก็เป็นดินเก่านะครับ ดินเก่า ใบไม้ทับถมกันมา โอ้ เป็นเวลา 20-30 ปีแล้วล่ะครับ ผมก็ได้ไปก่นมานะครับผม ไปก่นมาถมนะครับ เพื่อจะบำรุงราก บำรุงลำต้นเขานั่นล่ะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ นะครับผม ผมก็จะมักเว้าอยู่เสมอนะครับ ว่าถ้าดินดีนะครับ ดินดีรากเดินยอดก็พุ่งนะครับผม อันนี้คือผมตั้งคติไว้นะครับ ดินดีรากเดินยอดพุ่งนะครับผม ผมจะเน้นทางดินหลายกว่าทางใบนะครับ นี่ครับ ยอดกำลังสวยๆ เลยครับพี่น้อง ในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมก็บ่ได้มาสาธิตอิหยังให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผมจะอัปเดตการเจริญเติบโตของทุเรียนที่ผมปลูกนะครับ แบบอินทรีย์นะครับผม ไปเรื่อยๆ นะครับ ผมจะอัปเดตไปมื้อสองมื้อนะครับ หรือทุกมื้อเลยก็ได้จั่งซี้ครับ อัปเดตไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ เกี่ยวกับการปลูกทุเรียนของผมนี่แหละนะครับผม ผมก็อยากให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันนะครับ อยากให้เบิ่งไปนำกัน อยากให้ลุ้นไปนำกันนะครับ ก็อย่าว่าผมนะครับว่า ถ่ายแต่ต้นเก่าจั่งซั้นจั่งซี้ <laughs> ก็คือที่ผมถ่ายต้นเก่านั่นก็คือทุเรียนผมมันบ่หลายต้นนะครับผม ผมก็อยากอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ ก็อย่าว่ากันนะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับ ด้วยใส่ปุ๋ยหมักเข้าไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ